สาขางามวงวานอยู่ตรงไหนว่ามีแกนโฮอ๋อนี่มันแกนโฮมนี่หว่า
เฮ้ยด่าไม่ซ้ำเลยว่ะวันเนี้ยแม่งโคตรแปลกอะ
โอ้มีเรื่องมาเมื่อวานนะ
หนึ่งไปสิบ
หมายถึงว่าเข้าด้วยกระบอกมันแบบขายได้
ด่าไม่ซ้ำเลยนะเนี่ยสุ่มยังไงมัน โอ้โหเจอ
แล้ว
อ่ารถรถแท็กเตอร์แท็กเตอร์แท็กเตอร์
เจอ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 เส้นไฟเจอเส้นไฟเดี๋ยวแป๊บนึง
แท็กเตอร์บ้านใหญ่แท็กเตอร์บ้านใหญ่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาตรงเส้นไฟเลย มันมาตรงเส้นไฟเลยเฮ้ยเจอวะไม่เห็นคนไม่เห็นคนโอเคแม่งเอ้ย
ตามพี่นะตามพี่ละ บ้านเล็ก
โอเคโอเค
มาเลยแล้วเหรอ
ใกล้ๆบ้านเล็ก
โอเคเห็นเห็นอีกาบินละเห็นอีกาบินละ
เอ๊ะ ทำไม มันมันน่าจะมาตรงเส้นไฟแต่ทำไมไม่ไม่มาวะไม่เช็ควะ
เฮ้ยต่อยกำแพง
อย่าบอกอย่าอย่าอย่าบอกนะ
เฮ้ยใคร
อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าที่ดิน
ไม่ถ้าเป็นอันนั้นก็คนคนคนเดือดร้อนไม่ใช่เราหรอกคนที่โดนไล่แหละ
โอ้พี่
แปลกมันไงคือแบบเฮ้ยมึงรีบ
พิมพ์ปั่นมันใหญ่นะ
โอเคปั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเปิดของแป๊บนึง
โอ้ยเฮียซอมบี้อะไรนี้
โอ้โหนี่ไม้เลยว่ะตรงนี้อะไรวะเนี่ย ไม่ทึบ
พี่นิวห้าเครื่องเขาเนี่ย
ได้ จะบอกคำเดียว บ้านเล็กโซนนี้ขอ ตามอยู่
เอ๊ะเสียงคุ้นๆเสียงเสียงอะไรอ่ะ
มันนานแล้วพี่มันอยู่ตรงนี้นานแล้ว
หรออ๋อ มันไม่เลี้ยวมาก็ดีแล้ว
อาจิ้มตัวเองตลอด
พี่แห่แห่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
มันไล่พี่อยู่ปะเนี่ยถามจริง
ไม่หลุดแล้วเดี๋ยวบอกปั่นไปปั่นไป
ถามจริงอ่ะเขาเป็นน้องเหรอหรือว่าเขา เอ เอฟ เค
ไม่ เอ เอฟ เค แล้วเห็นแล้วอยู่เห็นแล้วอยู่
พี่เทพพี่เทพเอาสรุปง่ายๆแค่นี้
เย็ดแค่
ล็อกเครื่องเหรอ บ้านเล็กใช้ไม้ยังด้วยโอ้โหของจริงว่ะ
ยังไม่ได้ใช้สักแผ่นเลย
ไอ้ใครตรงเนินว่าใครวะนะ
ปั่นอยู่บ้านเล็กนะ
เป็นสตีหน่อย
อ้าวไอเราไอเราไอเราก็รู้ว่าคน
เชียร์แตก
เฮ้ยอ้าว แล้วทำไม โอ้เปิดหีบไม่เอาของมาวะ <laughs> งงตัวเองอะ
ใครปั่นบ้านเล็กวะ นิสัย
เอา
ปั่นอยู่กลางทุ่งเลยอ่ะพี่อาร์ต
ก็บอก โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ว่ามันจะเอาผมหรือเอาพี่ที่มีความแค้นอ่ะ
ซอมบี้อยาอย่าทำกู
<laughs>
เชี่ยซอมบี้
อะไรวะน่ะ
เกือบ พับนะไม่ไหวละบัตรลัดเยอะเกินไป
กลาง อ๋ออ๋ออ๋อกลางทุ่งฝั่งนู้นโอเคโอเค
มันมันยังไม่เต็มเลยพี่
เอาแล้วไง
เอ้ยซอมบี้โอ้โหหักแบบ
คนคนคนเดียวที่ถูกใจอ่ะบอกเลย <laughs> ไล่สุดเลยยังไม่สนกูเลย
พี่พี่ต้องไปก่อนป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอพี่
มันไม่สนเชื่อดิ
เอ้า
พี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยพี่ปั่นเลยหนูลากไปเอง
โดนอะไรเนี่ย มีซอมบี้มันเฝ้าไม้อยู่ตรงนี้แม่งเอ้ย
ต้องบล็อกไหมพี่นิว
ไม่ต้อง
มันดัก ตามมาต่าง จะให้บล็อกบอร์ดแล้ววิ่งไปเลยเนี่ย
เอาไม้นี้ก็พอ ไม่งั้นมันเลี้ยวแน่เลยวะไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว สวยมาเลยก็ได้นะ
ไม่ดูดิไม่สนใจจริงดิดูดิพี่
เอ้ยอย่า
มาเปล่า
เครื่องไหนว่าง
มามาแทรกหน่อยแทรกหน่อยเอาไปไหนแล้ว โอเควนนะวนนะวนนะอย่ามาสวย
อยู่นี่ไง
เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียวทุกคน จะได้คลิปแล้วอ้าว
จะจะให้บล็อกหรือจะให้ปั่น
ปั่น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 
ไปแล้วโว้ยพี่นิวมันจุกต่อดิมันไล่ผมเฉย
ไอ้คน คนคนบล็อก
มันโอ้โหจบแล้ว
เลย
บอกไอ้คนไอ้คนบล็อกเก็บคนนี้ดีกว่า
อดได้คลิปแล้ว
คนดีไม่มีที่ยืนอ่ะกูบอกเลยกูน่ะ
เอามาปั่นเดียวปั่นอ้าว
โอ้โหทะลุไง พี่นิวไปฉายไปฉายแล้วรอขอไปฉายแล้วรอ
อ้าว
คุมแล้ว โอ้โหหันหลังไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหติดรถ
ใครเอารถมาขวางจอดรถขวาง
ปั่นไปเล็กก็ได้นะเอ้ยมันหนุ่มติดไปแล้วเครื่องนึงนี่หว่า
เหลือเครื่องเดียวพี่ สองคนก็ปั่นอยู่แล้วปั่นเพิ่นสองแล้วก็ทำอะไรกันวะน่ะ
เสาขาวเสาขาวเสาขาว
เสาขาว
เพลินเกิน
เสาขาวเสาขาว เสาขาว
พูดยังไง
ไล่มีนแทนว่ะ เอาว่ะ
ไล่ไปทั่วเลย โอ้ยเซ็ง
ปั่นแบบ
เหี้ยเอ้ยมึงหาเกมมาไป
เปิดกล่องอันนี้หายป่ะไม่หายดิทางหลังนี้ป่ะ
ไอ้บอส
อะไรเนี่ย
แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะ
บอดบอด
บอดบ่อยทีอ่ะ
เล่นกับมันเฉยๆเหี้ยอะไรวะ
เอาพี่บ้านใหญ่เอามาละต่อเจอกัน ปัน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 
ปั่นเสร็จแล้วเสร็จแล้วเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วประตูเลย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ฝากกำบัง ฝากกำบังอะไรอ่ะเอา
อ่าเครื่อง
ขับแขนดิ
แขนเหรอ
แขนดิขับแขน
นี่ลงไม่ได้เปิดประตูได้สัตว์อยู่ไม่ได้
ขับแขน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหมดกำลังโอเค
ขับแขน อ้าว
ตรงพี่ใกล้กว่าไปละไปละคนนั้นอะ
มาทางผมก่อนดิผมไปก่อนนะช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
เฮ้ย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 
เนี่ยพี่ประตูเนี่ยประตูเนี่ยพี่ประตูเสร็จแล้วประตูเสร็จแล้วพี่แต่ผมนั่งย่อยๆอยู่อะ
โอเคโอเค
ตามสุดตามสุดตามสุดสุดซอยสุดซอย
ไปทางไหนอะฮะวนกลับมาได้ปะ
กำลังวนไปกำลังวนไป เปิดประตูยัง
เปิดแล้วเก้าเก้าแล้ว
เปิดแล้วเสร็จแล้วอยู่ไหนมาทางนี้เปล่ามาทางเดียวกันเปล่า
หนึ่งทีแล้วหนึ่งทีแล้วเร็วจะเจ็บแล้ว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 
ไหนวะ
แล้วเร็วแล้วเร็ว
คนละ บานปะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คนละบานแล้ว
คนละบานเลยแหละผมว่ารอหน้าประตูเนี่ยพี่
มีมีล่ออยู่หน้าประตู
ออกไปแล้วฮาร์ดอะ มาฮิวมาฮิว
มีล่อมี
เอาให้
มีล่ออยู่
ห้าเครื่องอยู่ไหมเมื่อกี้ห้าเนาะห้าเลย
คิวก่อนนะ
ไปเมืองนอกอีกแล้ว
โอเคจ้า
เอกเอก
ด่านเทพพี่นิวต้องห้าเครื่องนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เก้าเครื่องไป
จริง จริงเห
แปด
ไม่
รอ
เครื่อง
จริง
ไม่เยอะ
ไม่จริง
ตัวปืนไม่จริงอะไร
มีโทเทมไฟกำลังแกะ
เอ้า พี่มีนปั่นไฟก่อนพี่มีน
แค่รูนะอยู่กับผม
เรียบร้อยนะ
พี่พี่มีนผมปั่น
มีล็อกเครื่องไหมก่อน
ตัวผมตัวผม ตัวผมไม่มีล็อก
ไม่มีล็อกนะคะทุกคน
พี่มี
เฮ้ยพี่ค้างพี่ค้างแป๊บนึง
น
เก็บแต้มหน้าขาวอยู่นะเหรอ
ตัวผมทั้งวันนะ
อ่ะไม่ได้ละแต้มจบ โอ้โหที่ดินอ่ะไม่ได้ทั้งวัน เฮ้ยมันเลี้ยวมาหาพี่
ไม่ไล่แล้วไปที่รูน
มันคิดว่าไล่พี่ง่ายกว่าไล่โทมัสเหรอวะ
เอาว่ะ
อ้าว
โอ้โหที่อย่างโล่งเลย
พี่แบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วพี่นิวลากมาทำไมโซนนี้เขา
อืม
ลากว่าอะไรมันมาตรง่นี้
ปั่นไฟอยู
มีมีปั่นแตกสามรอบ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่มีนมาปั่น
รอบ
โอเคบอกมาแล้วบอกมาแล้วให้มันเดินตามแล้ว
เร็วผมมีปั่นเร็วผมมีปั่นเร็ว
เลือดน้องพี่
ผมผมขอแก้ตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะเช็ค
น้องอะไรล่ะ
stack เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
น้องจริง มันตียัดมั่วหมดเลย
เสร็จยังเสร็จยังคืนนั้นเสร็จยัง
เสร็จอะไรเราผมหนีมาปั่นเครื่องใหม่แล้ว
ได้ด้วยเหรอ
โอ้หนีทำไมมานี่แล้วไกลมาก
ไม่เอาไม่เอาหนีแล้วงอน
หมดแล้วมันอยู่ขวาบนแล้วไกลไกล
เอองอนเล่า
ตัวนี้มันเป็นน้องถ้ามันเป็นน้องมันไม่น่าจะมีสาวขาวอะ
ใช่ใช่ เป็นน้องจริงเป็นน้องจริง
หยุด
ไม่ตาตานี้มันไม่ใช่สาวขาวดิพี่
ไม่หลุดไม่หลุด
เอาจริงเหรอ
อ๋อล็อกเครื่องเหรอ
ตานี้ อันนี้ล็อกเครื่อง
ทำอะไรอยู่
แสดงว่าไม่มี
หลุดแล้วเฮ้ยติงเกอร์เลอร์
เฮ้ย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 
ติงเกอร์เลอร์ติงเกอร์เลอร์
พี่มีนปะเครื่องเดิม เครื่องของเรา
โอ๊ยค้างแล้ว
ไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิง
เลิกต่อ
ขับรถขับรถขับรถขึ้นรถหนี
เฮ้ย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 
น้องพี่
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
เฮ้ยโดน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 ปลาหินนะโดนปลาหินนะ
มันไม่มีที่เล่นแล้วตรงนี้มันโล่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วเครื่องนั้นมันเสร็จไปแล้วนี่
โดนแก๊งปลาหินพี่มีนโอ้ยัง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 โอเค
ใจเราต้องแกร่ง
โอเคโอเคโอเค
อยากลากก็ลากมาเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันงัดหินงัดหินงัดหินเป็นชาว
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ขุดแร่เหรอ
มัน มันมันเป็น blacksmith นะมันเป็น blacksmith นะมันเป็น blacksmith พี่มีน
อย่าให้ขำหมดแรง โดดไม่ได้โดดหรอกหรอก โอ้ blacksmith blacksmith
ที่ไม่เป็น
สมิธ
แต่รอบเนี้ยวนยาวๆเลยเนี่ย ยานวนยาวๆเลย
ขอจุดบุญก่อนไม่ได้ไง
เดี๋ยวไม่ได้พี่มีนปั่นเร็ว
พี่นิวจะเอาไฮไลท์ห้าเครื่อง
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปจุดได้เลยเดี๋ยวพี่ไปจุดได้เลย
เออว่ะ ลืมเลยไม่น่าเล่นเยอะเลย
เราเรา เราเอาวันนี้ได้เราเอาแต้มปั่นเต็มแล้วพี่ก็จุด
เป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  ได้เครื่องแล้วเนี่ยเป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 
เร็วๆสวยๆสวยๆเร็วๆจะเอาไฮไลท์ไฮไลท์ใครอยากอยู่ในคลิปรีบปั่น
พี่เต็มแล้วได้ดิ
เลิก
โอ
เลิก
จะ
เคงั้นไป
แล้วพี่
เป็นตำนานตลอดไป
เราตำนานละเอียดป่ะพี่ละเอียดป่ะ
พี่นิวพี่มีนวิ่งไปจุด
อ้าวหลุดเฉย
อะไรเนี่ยอะไร
บูนอ่ะพี่นิว
อ๋อ Tinkerer Tinkerer
เนี่ย
ได้
Tinkerer
เฮ้ยโทมัสโทมัส
ไม่เดี๋ยวให้พี่
มันทำไมโล่งจังวะด่านเนี้ย
เงียบไป เฮ้ยเงียบไปดิ พี่อยากได้คลิปไหมพี่ผมถามจริง
เอาดีไม่ได้ลงนานแล้ว YouTube อ่ะ
ให้ด้วย เอาให้ด้วย ไปได้คลิปแล้ว
สวย
พี่พี่ปั่นกันเอาพี่จุดกันเลย
แม่งไม่ไล่นี่ฮายนะไม่ไล่พี่นิวอ่ะไม่ไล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 ่พี่ไล่ไล่ไล่ผมบอกให้อีก
ทีนี้ต้องยื่นหน้าไปเขาเห็นเลย
ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่เอาเอาคลิปเอาคลิปปั้นหน่อยโอ้โหไม่ไล่หรอ
ทางนี้ไม่ไม่ไม่ต้องวิ่งไปหา เอาขยายบูนวะเนี่ย เอาอยู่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 
เฮ้ย
เอา
ไล่ไล่พี่นิวพี่นิววิ่งวิ่งมารับหน่อย
อยู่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 
เอาห้าเครื่องนี้ ห้าเครื่องนี้ห้าเครื่องนี้พี่
รับ
เฮ้ยมา
อยู่ฝั่งหน้าต่างอยู่ฝั่งหน้าต่าง พี่นิวมาปั่นไฟผมก่อน
เสร็จปะเสร็จปะ เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
หกสิบเองมันไม่มีใครมาปั่นกับผมอ่ะ
เฮ้ยล้ม ยัง
ไม่ล้ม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 
อยาอยาอยาจะล้มจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วพี่นิวแปดสิบแล้วพี่นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง
เสร็จแล้วยิ้มหน่อย วิ่งกลับไปหาวิ่งกลับไปหาวิ่งกลับไปหา
นิดนึงนิดนึง นิดนึงอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอเค ได้ละ
ห้าเครื่องไปแล้ว
โอ้โหปั่นไฟโคตรไวเลยเกมนี้
โง่โง่ แค่
หาล้มเลยแล้วกันพี่อ่ะ
เพราะพี่นิวปั่นกับผมนะ
อืม
จริงๆอ่ะถ้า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 มันไม่มีเสาขาวอะพี่ใช่ป่ะไอ้นั้นน่ะผมบอกเลยยังไงเราเสร็จเร็วกว่านี้อีก แต่คือมันมีเสาขาวไงพี่มีนที่มันแตกสามรอบติดอ่ะ ผมก็งงเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่มันมีเสาขาว
มันตามใครอยู่เนี่ย
ตามพี่นี่แหละ
ตามพี่นิวอะ
อืม
เปิดประตูขวากลางเสร็จแล้วนะ
เก้าเก้าเหมือนกันอ่างเก้า
เก้าเก้า
เฮ้ยคงจะปั๊มแต้ม
เก้า
ผมขอมั่งแล้วกัน พันหนึ่ง
งัดยางต่อ
เฮ้ย มันเป็นช่างป่ายางด้วยเหรอเมื่อกี้เป็น blacksmith ตอนนี้เป็นช่างป่ายางนะ
หลอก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 กัน
เฮ้ยเชี่ยโดนทะลุยาง
โอ้โหพี่นิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีประต
สายไฟสายไฟสายูไฟ
มีมีมีร่างกลางขวาล่างนะไม่มีไฟฉายนะพี่
นอนไม้เลยแล้วกันถ้างั้น
ผ่านเข้าไม้ได้ไหม
นอนไม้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 เปิดประตูรอ
มันมาไล่ผมมันมาไล่ผม
นอนไว้นอนไว้นอนไว้ไหมนอนไว้นอนไม้ไว้
สักพัก อ๋อไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พี่นิวเท่าไหร่แล้ว
ใครอ่ะใครย้ายบูนอ่ะ
เต็มเอ้ยยังนี่หว่าเพิ่งกดเพิ่งกดห้าสิบเอง
อ๋อแล้วตัวเองไม่กดเร
พี่ดิ พี่
ไม้ก็เมื่อกี้คานมาคานเข้าไม้มา
า
เอาผีเปิดให้ อย่าให้โดนพี่นะ
ไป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 
โอเคน่าจะออกได้ถ้าบล็อกอะออกได้เลย โอเค
ไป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 ออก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 
มันไม่มีลูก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  ตอนนี้มีแล้ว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 
ไปเลยออกเลยออกเลยอย่าระวังระวังนะมันจะดึงนะมันจะดึงนะ
ได้ว่ะ
เป็นเกมที่เร็วมากเลยนะเกมนี้